สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมลืมอะไรบางอย่างนั่นก็คือการ reaction EP ใหม่ของ Dom Studio นะครับ วันนี้เราจะมาทำจุดสังเกตกัน อย่างแรกเปิดมาความเดิมจากตอนที่แล้วที่ไอ้เจ้าโซน่าไททันได้เจาะแกนกลางไททันคาเมล่าแมนจอแดงนะครับ เพราะว่าเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งแล้ว โซน่าไททันได้ก่อนนะครับ ไททันคาเมล่าฉากนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าโซน่าไททันถือ jetpack ของไททันคาเมล่าแมนไว้อยู่ ก็พาขึ้นไป กูพามึงขึ้นไปเลยแล้วกัน เออไอเด็กนี่กูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก โอเคหยุดไปเฉยๆ ตอนที่พวกเขาต่อสู้กันใช่ไหมครับ ตอนนี้ลงมาก็ไม่มีอะไรมากไททันทีวีแมนจอแตกเหมือนเดิม สังเกตแกนกลางเขาดีๆ เขาจะกลายเป็นสีขาวนะครับ ไททันคาเมล่าโดนโซน่าไททันจับนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไททันคาเมล่าโกดของโกดของโกดของโกดไททันทีวีแมนวาร์ปแบบทำให้โซน่าไททันตายแต่ความจริงตายก็ยังไม่ตายนะครับ ร่างกายเขายังขยับเขยื้อนเราจะเห็นได้ว่าไททันทีวีแมนยังไม่ตายเหมือนกัน ตอนนี้โซน่าไททันลุกขึ้นนะครับ ดูดิครับ โคตรโหดแต่ประเด็นน่ะอีโซนงโซนนี่ไททนไททอง <laughs> ไททันทีวีแมนได้ยื่นดาบให้ไททันคาเมล่าเข้าไปรบต่อ
Fail. I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to conquer.
ที่เจมันม่วงพูดนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปแปลเองแล้วกัน ผมแปลไม่ค่อยเก่ง ผมแปลภาษาอังกฤษไม่เป็นครับ <laughs> ตอนนี้พี่ไททันคาเมล่าได้ ตอนนี้กำลังจะ1-1แล้ว ดาบใครเอ่ย เสียบมาสีทองทองไททันคาเมล่างงเลยครับ เจมังม่วงฉากนี้อะครับ เนี่ยแหละฉากเนี้ยแหละผมชอบและมาดี มาดีไอ้น้อง เดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกไททันคลอกแมนนะครับ โอ้โห ประเด็นคือพี่มาอย่างเท่ ทั้งดาบสีทองอะ โอ้โห พี่มาทั้งดาบ นู่นดาบนี่ ยกเว้นส่วนหัวนาฬิกานะ
No, no, no! Counter! Activate your rage mod! Now!
ตอนนี้นะครับกำลังถึงการต่อสู้นะครับ ตอนนี้เขาได้เข้าสู่โหมดเอาจริงแล้วครับไททันคอกแมนที่อยู่ตรงนี้
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always
เมื่อกี้ใช่ไหมครับที่เขาอยู่ตรงนั้น เขาได้หยุดเวลา แบบทำให้ตากล้องก็ไม่เห็น แล้ววาร์ปมาตรงเกมมันม่วงพอดี ตอนนี้ไททันคอกแมนได้หยิบเจมันม่วงขึ้นมาหลังจากที่ไททันคาเมล่าโจมตีไปเมื่อกี้
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with.
แล้วก็จะมีประตูวาร์ปพร้อมกับพี่หัวหน้าท่านคอกแมนที่ได้ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีพวกดิวแมนคนอื่นๆที่ตายแล้วอย่างเช่นพี่หุ้มเกาะดิวแมนพี่ดิวแมนเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้พี่ไททันทีวีแมนทรุดโทรมอย่างหนักเลยครับ ต่อสู้แทบไม่ได้แล้วอะตอนนี้พี่ไททันคอกแมนกำลังจะใช้เวลานะครับ ด้วยการย้อนกลับเวลาแบบนี้ เวลาแบบนี้เขาก็เคยใช้แล้วนะครับ ในครั้งครั้งหนึ่ง มันคล้ายๆกันนะครับ ที่เขาช่วยไททันคาเมล่าแมนตอนที่เขาใช้ดูนะเนี่ยตอนที่เขาใช้ครั้งแรก แต่เอฟเฟกต์เมื่อกี้มันจะอลังการกว่านิดนึง เนี่ย ดูสงสัยเป็นอะไรมาก็ไม่รู้ท่านคาเมล่านี่คืองงเลยนะ โอ้โห มันยังไม่จบ เหมือนเป็นวิญญาณของไอ้เจ้าโซน่าไททันมันยังอยู่นะครับ ถ้าดูดีๆอะ ประเด็นคือแม่งก๊อปปี้อาวุธของไททันคองแมนแล้วเตรียมยิงเลยนะ ก็ของไททันดิวแมนแล้วก็ของไททันคาเมล่าแมนของไททันทีวีแมนมาเต็มเลย เต็มเลย อันนี้เขาหยุดเวลานะครับ ไททันทีวีแมนกับไททันคาเมล่าก็แบบ ก็นิ่งไปด้วยแหละ นี่เป็นไง แค่จับนิดเดียว นาฬิกาของไททันทีวีแมนพังนะครับ ดู สังเกตดีๆ มันคือนาฬิกานะครับ จะบอกให้ เอา นาฬิกาตู ไททันทีวีแมนได้พูดคำว่า โอ้ น่าเบื่อจริงๆ จากนั้นไททันคองแมนก็เตรียมซ่อมนาฬิกาสีปืนที่พังของไททันคาเมล่าให้กลับมาใช้ใหม่ ประเด็นคือเดี๋ยวครับ ไททันคาเมล่าเนี่ย งงเลย โอเค ไปแล้วนะ ส่วนนี่ล่ะ จะทำยังไงดี เอ๊ะ ช่างมันแล้วกัน ส่วนอันนี้ตัดมาตอนกลางคืนนะครับ ตรงล่างของโซน่าไททันมันจะมีแมงมุมอะไรสักอย่าง มันเหมือนเป็นผู้ควบคุมตัวโซน่าไททันนะครับ